สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกับลูกอีสานบ้านนาเนาะจ้ามื้อนี้พามา เอาฟืนเข้าเตาเข้าถังเผาถ่านเนาะค่ะ แบบ ยุคใหม่ ได้ใช้ไว เตาซิ่งเนาะค่ะ เตายุคใหม่ เฮาก็ขุดส่ำนี้แหละค่ะ เป็นที่ก่อไฟได้ ให้ ตรงกับก้นถังเนาะค่ะ มันจะมีรูไฟใต้ก้นถังค่ะ นี่แหละค่ะ เอาเข้าให้เต็ม แล้วก็ปิดเนาะค่ะ ทำการปิดถัง ปิดถังประมาณนี้แหละจ้ะ แล้วไฟก็จะ ควันขึ้นเนาะจ้ะ เห็น ที่มีเปลวไฟ เปลวไฟควันควันขึ้นตรงนั้น นี่แหละจ้า เผาถ่านแบบทันสมัยเนาะค่ะ ได้ใช้ง่ายใช้ไว ใช้จ่ายภายในครอบครัว ใช้เวลาบ่โดนค่ะ เผาง่ายๆ นี่ค่ะ ที่เผาถ่าน จ้ะ ก้อนใหญ่ๆจ้ะ เผาได้งามๆคือกัน นี่แหละค่ะ วิธีทำเอามาฝากแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะ จากลูกอีสานบ้านนาเด้อค่ะเด้อเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ